ทุกคนครับ ก็คือวันนี้นะมีเรื่องเศร้านะทุกคน ก็คือว่ารหัสพี่ ทุกคน แล้วแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอสัตว์ไม่ใช่ไอ้เหี้ย มันกดเข้ามามึงเห็นไหมมันกดเข้าไปในเฟซบุ๊กพี่ กดเข้าไปในเฟซอันนี้เฟซจริง มึงดูชื่อไอ้ตัง กดเข้าไป นี่ครับผม บัญชีของคุณถูกแบน ผมโดนแบนทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนผมโดนแบน แล้วผมจะทำ YouTube ต่อยังไง ก็คือมันเป็นความผิดพลาดของผมเอง โอ้แม่งผมไปต่อไม่ได้รหัสเติมรหัสมีชุดเยอะแยะมากมายนะ เอาละครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูชุดเนาะ ก็คือว่าผมอัดคลิปไว้ก่อน ก่อนที่ยังไม่แบนเนาะ เพราะผมไม่ได้โปรเหี้ยอะไรเลย แล้วแม่งไม่ได้โปรแม่งโดน ก็ก็แบบโปรอยู่หรอก แต่ว่าไม่ได้โปรรหัสนี้ประเด็นนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่จะ อ่า ให้ดูคลิปนะครับ ทุกคนก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับผม ไปกันเลย ทุกคนครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อ ไม่รู้ว่าจะได้ลา ไอ ดี นี้หรือเปล่านะครับทุกคน ก็คือว่า พี่ไปไอ้ว่าจะไปใช้โปรไอ้พวกแบบเล่นๆแบบรหัสไก่เนาะ แล้วแบบ พอไอ้นี่อ่ะ พี่ก็นึกว่ามันเป็น รหัสเฟซมันเป็นรหัสไก่ไง แต่กดเชื่อมเข้าไปแล้วมัน มันเป็นรหัสหลักพี่อ่ะ แล้วพี่ออกกดออกทันแต่ไม่รู้ว่ามันจะโดนแบนหรือเปล่า โอ้ยผมก็กลัวเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันรันโปรเหี้ยอะไรกันเยอะแยะ มากมายเนาะ แต่ว่ามัน พี่กดออกทันแต่มันไม่ติดตามเนาะ แต่ก็มันได้รันโปรอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าจะ อ่า โดนแบนหรือเปล่านะทุกคนเนาะ ถ้ามันโดนแบนก็ โอ้ร้องไห้แน่เลยว่ะทุกคน ก็อำลาเนาะ ถ้ามันจะโดนแบนหรือว่า โอ้ย ตัวสั่นเนาะ ก็ขออยู่ในความทรงจำนะ รหัสนี้เนาะ ถ้ามันโดนแบนจริงๆ พี่ก็จะเลิกทำเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนก็เวลรหัสเวลเจ็ดสิบวันนี้ผมพูดจริงนะทุกคน ก็คือผมไปเล่นไอ้หมดเมนูเนาะ ผมเล่นรหัสไก่ แล้วแบบผมไปเสื่อมไอ้ ไปเสื่อมโปร กดเข้ามา เอ้ามันเป็นรหัสหลัก นี่ต้องผมกดรีบกดออกทัน แต่ไม่รู้ว่ามันรันโปรอะไรบ้างอ่ะ โอ้ถ้ามันโดนตรวจสอบหรือว่าอะไร โอ้โห แม่ง เข้าผิดรหัส แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อืม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมให้ดูชุดเนาะทุกคน แล้วก็การแต่งตัวนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็จะมีทางด้านของหัวขาว ประมาณนี้เลยนะทุกคน โอ้ยแม่งเอ้ย ทุกคนครับ มีมีกล้ามทองด้วยนะทุกคน มีกล้ามทองด้วยนั่นเองนะครับ นี่เลยนะรหัสพี่รีวิวให้ดูนะครับ โอ้โห คิดหนักเลยว่ะทุกคน ก็คือว่า นั่นแหละครับ ก็ ไอดีผมจะโดนแบนหรือเปล่า ทุกคนครับ ทุกคนถ้าแบบไอดีผมโดนแบนเนี่ย ทุกคนก็ มามาให้กำลังใจนะทุกคนเนาะ ผมอาจจะทำคลิปทั่วไปแทนนะทุกคน ผมอาจจะไม่ได้ลง Free Fire แล้วทุกคน เสียดายอ่ะ นี่เดี๋ยวชุดผมเยอะแยะมากมายเลย น่าจะร้องไห้ทุกคน ไอดีผมจะโดนแบนปะเนี่ย ไม่ต้องเชิญมา มีสักทองด้วยนะทุกคน ก็คือแบบผมไม่ได้ตั้งใจเข้าอ่ะ แต่มันไปโดนอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า ถ้าไม่โดนก็ดีไป ในด้านของชุดก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ชุดเยอะแยะมากมาย นะครับผม มีท่าทางด้วยนะครับ นี่เลยเนาะ ท่าทางนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ลาก่อนนะครับ ก็จะมีทางด้านของ เอ่อ สกินปืนนะครับทุกคน สกินปืนประมาณนี้เลยนะครับทุกคน เยอะแยะเนาะ แต่ก็อำลามันละ ถ้ามันจะไปจริงๆก็ นั่นแหละครับทุกคน ถ้ามันจะไปจริงๆก็ นั่นแหละครับ ตามนั้นแหละครับทุกคน ก็ลาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าผมจะมาได้เล่น Free Fire อีกหรือเปล่า แต่ว่า ก็ฝากให้กำลังใจพี่ด้วยแล้วกันเนาะทุกคน ไปแล้วแหละ โอ้ย คิดหนักแล้ว